หลับของพระบิดา
สิทธิชัยได้ตำแหน่งเป็นกษัตริย์แทนกษัตริย์องค์เดิม
ทุกคนทำความเคารพพระมหากษัตริย์องค์ใหม่
สิงหชาตินั้นไม่พอใจเท่าไหร่เพราะตัวเองเป็นฝ่ายซ้ายดูสิครับเรื่องราวเป็นไงต่อไปนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังพบกับผู้นำทีมงานนะครับนีโน่ สุดที่รัก รับบทบาทเป็นสิทธิชัย ซึ่งได้อำนาจขึ้นครองราชย์แทนสิราชบิดา
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ท่านจงทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ